ทุกอย่างเมืองอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้เจอของดีพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเอาของหายากพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากมันสิบ่ค่อยพ้อ แต่ว่ามื้อนี้มาตัดไม้พี่น้องอยู่นาก็เลยเห็น ก็เลยว่าพาทีมงานมาเอาพี่น้อง เพราะว่าเห็นแล้วของดีพี่น้องว่ามันสิเป็นอีหยัง พาพี่น้องพาไปเบิ่งของดีพี่น้องเลย สวัสดีครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ผู้นี้พี่น้องมือสมัง เอามิ่ม เอาตอ เอาผึ้ง บ่ต้องห่วงพี่น้อง หมอนี่สุดยอด <laughs> สุดยอดพี่น้อง นี่เอาผ้านี่ เอาผ้านี่ มาไฮ่มานาพี่น้อง ตัดต้นไม้พี่น้องเลย ตัดไม้ ตัดต้นอะลางพี่น้อง ตัดเพราะมันรก พื้นที่นี่พื้นที่อยู่ประมาณเกือบ 2 ไร่กว่าพี่น้อง พอได้ปลูกยางมันคือว่าพี่น้อง <laughs> มาตัดไม้ครับ ตัดฟืนพี่น้อง มือสมังเฮากำลังเด้อยู่หั่นเด้ เดี๋ยว อย่าฟ้าวตัดเด้อ เบิ่งก่อน อย่าฟ้าวตัด มือสมังพี่น้อง สุดยอด เอาผึ้ง เอาตอ เอามิ่มหมอนี่ <laughs> จริง ว้าย สิว่าแล่นจั่งใดนี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่พี่น้องเอ้ย ฮังใหญ่พี่น้อง เห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้ ฮังบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ ของแท้พี่น้อง หัวน้ำคือสิใหญ่ ตัดแล้วก็ดึงได้บ่หรือจั่งใด แต่งออกก่อนเด้อ แต่งก่อน <laughs> มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วหมอว่า ห้ามกรอกยาใหม่บ่ ฮะ โอ้ ฮ้ายพี่น้อง เซียนเพิ่นบอกว่าฮ้ายฮังนี่ว่าซั่น <laughs> ห้ามกรอกยาใหม่เลย ห้ามสองกรอกเลย
แล่นบ่
บ่แล่นแล้ว ห้ามสองกรอกเลย ห้ามสองกรอกเลย ห่วย มันดึกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ห้ามอีก ห่วย <laughs> พ่นควันยาพี่น้อง พ่นควันยาพี่น้อง กำลังพ่นควันยา เป่ายาสูบใส่พี่น้อง เป่ายาสูบใส่พี่น้อง แต่ว่าผมยับออกมาก่อนพี่น้อง <laughs> เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยครับพี่น้อง <laughs> มือกล้องนี่ก็ กล้าเสี่ยงตายกันแน่นอน <laughs> ผู้เอาเสี่ยงส่ำใดมือกล้องก็เสี่ยงส่ำนั้นพี่น้อง เฮ็ดแฮงหลาย พอหัวน้ำใหญ่บ่ โอ้หัวน้ำใหญ่พี่น้อง หัวน้ำบักใหญ่เลย ห้ำอีกเด้อ ถ้าบ่พอห้ำอีก กำลังเป่ากวนยาสูบใส่พี่น้อง ใส่วิชามารครับ <laughs> วิธีเอามิ่ม ฮังใหญ่พี่น้องโอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง มันเมาไปยังนี่ ใกล้สิเมาแล้วบ่ อันคนหรือมิ่มเมา <laughs> โอ้ย แน่นอนแน่นอน โอ้เข้าไปใกล้จูเลย จูเลย <laughs> จูเลยจูเลย เออเอาห้ำอีกห้ำอีกห้ำอีก นั่งซะเลยพี่น้องโอ้แน่นอนอีหลี สุดยอดบ่พี่น้อง แน่นอนแน่นอนแน่นอน ผู้มือกล้องก็ย้านเพราะมือกล้องบาด <laughs> ห้ำอีกยาสูบนะ ฮะ ฮะโอ้ยอย่าว่าแล่นดิ ตัดงานนี่ก่อนเอาสภาพดีๆเด้อ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วบัดนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องกำลังตัดพี่น้องฟันปอกแตกแล้วพี่น้องแตกแล้วแตกแล้วถอยทับพี่น้องถอยทับ ถอยเดี๋ยวเนาะ ปวดเลยโอ้ยแน่นอนบ่พี่น้อง แน่นอนบ่ แน่นอนบ่พี่น้องแน่นอนบ่ โอ้ยแน่นอนแน่นอนหมอนนี่
เต็มงอนเลย
โอ้ย กดเลย <laughs> สุดยอดพี่น้องโอ้ย ผู้ใดเห็นเผิงเห็นนิ่มติดต่อได้เด้อครับหมอนี่สุดยอด โอ้ยปาดออกแน่แม่มันนะ ปาดออกปาดออก ปาดออกปาดก่อนปาออกปาออก บ้าแน่นอนเว้ยหัวน้ำใหญ่บ่ แต่ว่าใหญ่อยู่เนาะ ของธรรมชาติพี่น้องของหายาก ถ้าเฮาตั้งใจที่ไปหานี่บ่พ้อดอกพี่น้องเอ้ย ถ้ามาโดยบังเอิญนี่เจอ ต่อไปก็เป็นเผิงเดือนห้าพี่น้องของแท้อันนี้เป็นมิ่ม
เดือนห้าจะไปถ่ายที่นี่บ่
ถ่ายขึ้นนี่แล้ว เอาพาแลกันแล่นล่ะเนาะ บ่อยู่กันเด้อ งามบ่โอ้งามอีหลีเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ หัวน้ำหัวน้ำป๊าดหัวน้ำ ลูกมันหลายบ่ทางนี้ดู
มันอยากออก
ไป ยกขึ้นโอ้ยสุดยอดเลย หัวน้ำบักใหญ่เนาะ น้ำหลายบ่กาวานี่
บ่หลาย
ฮะ ปลาเฮา นี่แหละพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่พาบ่มานำเซียนไง เซียนพามาจังไดพี่น้อง <laughs> มาตัดฟืนพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงตอนนี้4 โมงแต่ว่ามื้อนี้หนาวเด้อพี่น้องเด้อ ยังหนาวคือเก่า นี่ต้นไม้ กกยูคาพี่น้องนี่แหละ ที่เขาเพิ่นมาตัดอยู่ โอ้นกเจ้า นกเจ้านอนอยู่นี่เนาะนี่เนาะ ต้นไม้นี่ มันขี้มันพุ่นนะเขาเอาลูกอยู่พุ่นนะ ขี้นกเจ้า เอ้ยคัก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 ย่างก่อน ย่าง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  นั่น เซียน เซียนคักฮะ หัวใหญ่แม่นมานำแม่ล่ะ ตายหาเร็วๆถ้าแม่มานะ <laughs> ผมบอกว่าสิแล่นเนาะ บอกว่าสิแล่นแต่ว่าบ่ได้แล่นโอ้แน่นอนเว้ย เซียนเอานี่เขาสิฮู้ เขาสิไปใกล้ห้างมันละถ้าแม่มันติงหรือแม่นบินเขาบอกว่ามันให้ ถ้าแม่มันบ่ติงนี่ถ้าแม่มันอยู่ธรรมดานี่เขาบอกว่าบ่ให้พี่น้องเอ้ย เซียนบอกว่าจังซั่น ตามสูตร <laughs> เคยถือมันตอดบ่ เคยถือมันตอดบ่ บ่มันตอดบ่ล่ะ เอาถามอีหลีตอดบ่ โอ้มันหยุมมือซื้อบ่ตอดพี่น้อง ซื้อว่าผ่าน เก่ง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  เอาควนเป่าทำกอกยาเป่าใส่เลย ครับพี่น้องหลังจากที่ เอาเมมาแล้วกันมาหอดเฮือนก็มากินข้าวพี่น้องอาบน้ำกินข้าวเพราะมันยังหนาว นี่พี่น้อง สุดยอดบ่ มาซีมพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่ มาแม่อ้อนมาแม่ ซีมมิมพี่น้อง ของหายาก เดี๋ยวบีซีมมึง มาแม่อ้อนมาแม่ หอมพี่น้องหอมหวาน นี่หัวน้ำมันนี่ หัวน้ำมันนี่ โอ้ยน้ำมัน ปาดน้ำมันเลย จับน้ำมันให้มัน ซีมมึงพี่น้องมันแซ่บบ่ อื้อหือ พี่น้องลูกมันนี่เนาะ กูยังขาวอยู่ นี่กับน้ำหวาน นี่ก็น้ำหวานกินมึง โอ้น้ำหลายขนาดโอ้เฮีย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  เนี่ย อื้อหือ แม่ยังไต่อยู่เห็นบ่ เห็นแม่ยังไต่อยู่นะ แม่ยังไต่อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ อื้อหือ อีกคำ อีกจะคำ โอ้ แซ่บ แซ่บ มันหอมนะ ลูกมันนี่ ลูกมันนี่ ลูกมันตัวขาวๆ นี่ ไปจิ้มใส่กับอันน้ำหวานพี่น้องอะ จิ้มใส่น้ำหวาน นี่ละ แซ่บพี่น้อง สุดยอดอีหลี โอ้ย <laughs> เอาอีกคำพี่น้อง ยังแซ่บอยู่ ติดใจ มันหอมไหม มันหอมแซ่บอยู่จั่งใด แบบ จิ้มน้ำหวานพี่น้อง กินแล้ว สุดยอด ทั้งหอม ทั้งมัน ทั้งหวาน เอาอีกคำหนึ่งพี่น้อง ห้าคำ เนาะ โอ้ น้ำมันเหี่ยบ่ โอ้ เหี่ย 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 น้ำมันเหี่ยเลย โอ้ย โอ้ หอมหวานคือเก่า สุดยอดพี่น้องเลย อีกคำอยู่บ่ อีกคำหนึ่งเนาะ เอาอีกคำหนึ่ง มันแซ่บอีหลีเด้ <laughs> ไหนพี่น้อง อีกคำหนึ่ง มันแซ่บเนาะ โอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้อพี่น้องเลย สุดยอดเลย มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีเลย แซ่บคักพี่น้อง หอม ครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบตุยาเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ ว่ากินมิ่ม กินลูกมันแล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำหวานหอมพี่น้อง แซ่บ หากินยากพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้กินแล้วติดใจพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องยูทูบนะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ